นี่เจออีกแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้พูนใหญ่เลยแล้วก็ตรงนั้นด้วย น่าจะมีอีกหลายดอกเลยตรงนั้น อ้าว ดอกนี้เน่าแล้ว นี่ค่ะ นิ่มไปแล้ว นี่ค่ะ อยู่ใต้ดินเลยค่ะ ดอกนี้ เพราะว่ายังเป็นดอกตูมจริงๆ พูนขึ้นมานิดเดียว ไหนดูตรงนี้สิ น่าจะมี เห็นดินแตกๆนิดนึง ขุดดูว่าใช่หรือเปล่า นี่ใช่แล้ว อยู่ลึกมากเลย แต่ว่าดินแถวนี้ก็อ่อนมากค่ะ ใช้มือคุ้ยได้แล้ว นี่ค่ะ ดูอยู่ลึกมาก นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานก็มีหลายรุ่นค่ะ เมื่อกี้เจอเน่าก็มี นี่อีกดอกนึง สองดอก โอ้โห หิน โดนหินหนีบอยู่ เอาขึ้นยากมาก โอ้ย หัวหลุดเลยเห็นไหม นี่ ได้แล้วตรงนี้อีก สองดอก ดูดอกนี้ค่ะ ลูกชายเจอ ลูกชายเจอแล้วก็คุ้ยออกมาแล้ว ยังเป็นดอกตูมอยู่เลย อ้าว ทำไมเห็ดแถวนี้หัวชอบหลุด นี่ค่ะ ตอนนี้หาอยู่ข้างทางเลยค่ะ หาข้างในจนออกมาข้างทาง โอ้ นี่ค่ะ ตรงนี้อีกดอกนึง อุ้ย สองดอก อ้าว หัวหลุดหมดเลยเพราะว่ามันแน่นมากเลยค่ะ นี่ ดูนี่ค่ะ ยังเป็นดอกตูมอยู่เลย ทั้งหัวหลุดหมดเลย โอเค หาต่อ หาต่อ ตรงนี้ใช่ไหม ดินแตกๆ โอ้ย สองดอก นี่ อ่อนมากเลยดอกนี้ สองดอกนี้ โอเค เจออีกแล้วค่ะ เห็ดแถวนี้กำลังออก ตรงนี้อีกดอกนึง สองดอก มีอีกไหม โอ้ นี่ นี่ ตรงนี้ด้วย ตอนนี้ก็หาเก็บเอาข้างทางก็พอค่ะ ไม่ต้องเข้าไปในป่าแล้ว เยอะมากเลย เจอแล้วเจออีก ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็สองดอก เอ้ย แต่แถวข้างทางนี่ดอกจะเล็ก ว่าดินแข็งค่ะ เป็นดินลูกรังที่เขามาถมถนน ดอกจะเล็กกว่า ดอกจะเล็กกว่าที่อยู่ในป่า นี่ด้วย เจออีกแล้ว อ้าว ดอกนี้ไม่ใช่ ดอกนี้เป็นเห็ดเบื่อ มาดูดอกนี้ต่อ นี่ ใช่แล้ว สองดอกค่ะ นี่ค่ะ ปัดออกมาสวยมากเลย โอเค ได้มา อุ้ย ได้มาอีกสอง ดูค่ะ เดินข้างถนนแป๊บเดียว ได้มาเยอะเลย ได้แต่ดอกตุ้มๆ นี่ค่ะ ข้างทางมีแต่ดอกตุ้ม ตอนนี้จะเดินเข้าไปข้างในค่ะ ลูกชายบอกว่าข้างในนู้นเขาเจอหลายดอกเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ลูกชายเขาบอกว่าเขาเจอแถวนี้ มาดูกัน <laughs> ดูเขาเขี่ยออกมาแล้ว โอเค pick it. ดูสิ โอ้โห ดูค่ะ ดอกตูม แต่ว่าหัวตรงนี้แตกไปแล้ว โอเค close it, close the hole. แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึง โอเค get it. Good job, Alan. Take the dirt out. Go like that. ดอกนี้หัวก็แตกเหมือนกัน โอ้ ดูขาใหญ่มากเลย Blow นี่ค่ะ ขาใหญ่มากเลย ดูค่ะ ดูค่ะ ลูกชายเจอดอกนี้ขาใหญ่มาก แม่มัวแต่เก็บฝั่งโน้นค่ะ เรียกมาหลายรอบเลย บอกมาเก็บดอกนี้หน่อย มาเก็บดอกนี้หน่อย ค่ะ เนื้อแน่นมาก ดู ดอกนี้ก็แตกอยู่ใกล้กันเลย ขาใหญ่มากเหมือนกัน ดอกนี้ยังเป็นดอกตูมอยู่เลย โอเค เก่งมาก นี่ค่ะ โอเค close the hole. Okay, go find more.
There's another one too.
โอ้ มีอีก เขาบอกว่าตรงนี้มีอีกดอกนึง เว้ย โอเค <laughs> เดี๋ยวเขากลัวลืมใช้ไม้ปักเอาไว้ โอเค get it.
Okay.
นี่ดอกนี้ก็ดอกตูมเหมือนกัน มา ตัดขาออก Good job. Okay, any more?
No, that's all I found.
Okay, hold it. เขาเจออีกแล้ว ไปดูกันค่ะ อ้าว กิ่งไม้เกี่ยวขา Let me see. Whoa, good one. Okay, get it. ดูค่ะ ดอกใหญ่เลย มา ดอกตุ้มค่ะ ขาอ้วนมาก ตอนนี้แฟนพี่ลอยบอกว่าเขาเจออีกแล้ว โอเค let's go. Close the hole.
There's more.
Where?
Right here.
Okay, let's go. เขาบอกว่าเขาเจอ เอ้ย ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย อาเลน look. Open this one. Open it, come on. Oh, it's not.
Oh, right here.
It's not the one we need. เออเขาเจอตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ โอเค get it. โอเค good job. ไปค่ะ เห็นแฟนพี่เลยบอกว่าเขาเจอหลายดอกเลย โอ้ นี่ค่ะ นี่ โอเค get it. It's still good. Let me check it.
Solid.
Oh, yeah, it's still good. ยังดีอยู่ค่ะ ยังแข็งโป๊กเลย Faster. Okay. Turn other side. นี่ด้านล่างก็ยังดีอยู่ นี่ค่ะ ตัดขากัน อยากมีส่วนร่วมค่ะ ให้เขาตัดให้เขาเก็บ
Oh, another mushroom but broken.
นี่ค่ะยังดีอยู่ พี่ไลไปรับมีดมาแล้วค่ะ มีดคมมาก มีอยู่คลิปหนึ่งที่มีดไม่คม มีแฟนคลับบอกว่า ดูแล้วหงุดหงิด <laughs> มีดไม่คมดูแล้วหงุดหงิด พี่ไลก็เลยเอาไปลับมาแล้ว นี่ค่ะ ได้มาดอกใหญ่เลย จะเต็มอีกแล้ว ดูนี่ค่ะ ก็เจออีกแล้ว มิซี่ โอเค ว้าว สองดอก Get it. It's still good. อู้ ตรงนี้ก็ใช่ นี่ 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 เขาไม่เห็นดอกนี้ ยังเป็นดินแตกๆ อยู่ โอเค โอเค
Oh.
เน่า Let me see. ดอกนี้ก็น่าจะเน่า นี่เน่าแล้ว นี่เน่าแล้วค่ะ โอเค The one you step on. Look. <laughs> เขาเหยียบดอกนี้อยู่ นี่ค่ะ เขาไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นเห็ด
Nothing.
Right here.
Oh.
Right there. <laughs> เขาไม่รู้ว่าเป็นเห็ด เขาเหยียบไปแล้ว เดี๋ยว พี่ไลก็บอกเขาแล้วว่าเวลาเห็นดินพูนๆ ก็ใช่ให้เขาขุดดู แต่ว่าเขาคงไม่เห็นดอกเนี้ยค่ะ ก็เลยเหยียบ อ้าว หัวหลุดหรือเปล่า นี่หัวหลุดจริงด้วย นี่ได้ไหม ออกมาแล้ว ดู ขาใหญ่มาก ถึงได้แน่นค่ะ ขาใหญ่ อยู่ยังไงเนี่ย นี่ค่ะ ปาดข้างในขาวจั๊วะเลย ดูข้างนอกเหมือนไม่น่ากิน เหมือนว่าจะกินไม่ได้ ดูค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินค่ะ นี่ค่ะ พี่ไลจะปาดแค่นี้พอ กลับไปล้างค่อยปาดอีกรอบนึง ไม่งั้นปาดหมดเดี๋ยวมันก็เปื้อนอีกค่ะ นี่ค่ะ ใบมันหลุดมาแล้ว นี่เก็บดอกนี้ โอเค Pick this one. โอเค โห big one. Its leg so long, look. ดู ขายาวมาก แต่ว่าขาจะหงิกๆ งอๆ นี่ค่ะ ดูจะเต็มถังอีกแล้ว โอ้ นะคะเขาเจอแล้ว นี่สิ โอ้โห นี่ค่ะ เขาเก็บขึ้นมาดอกนึง แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึง One more over here too.
Yes.
You don't know that, huh?
No.
เขาบอกเขาไม่รู้ว่าตรงนี้มีอีกดอกนึง เห็นไหม พูนๆขึ้นมา เขาเห็นแต่ดอกนี้ เขาคิดว่ามีเฉพาะดอกนี้ โอเค get it. Perfect one. So pretty. Right there. Take the dirt out. Yeah, like that. Good job. Get other one too. That one. Careful, okay? You might break it. Okay. Let me cut. Okay, get this one. Where you got this one? Where you got this from?
It was just there.
Huh? Together here?
Yeah.
Okay. นี่ได้แล้ว ได้ตรงนี้มาอีกสามดอก เดี๋ยว Get the bucket. ดอกตูมค่ะ ดอกนี้ เต็มแล้วค่ะ โอ้ มันมาเฮ้ย ดูสองดอกนี้ใหญ่มากเลย แต่ว่าน่าจะเสียแล้ว นี่ค่ะ เสียแล้วค่ะ ดอกใหญ่มาก โอเค No good anymore. Let's go. ไปดูแฟนที่ไรค่ะ เขาบอกว่าเจอตรงนี้ดอกหนึ่ง Where? Oh, get it. โห ดูขาใหญ่มาก ดูค่ะ สวยมากเลย ขายาวมาก ยังเป็นดอกตูมอยู่ค่ะ ดอกนี้ นี่ดอกนึงค่ะ แน่นมาก นี่ ดูค่ะ ขาใหญ่มาก เต็มแล้ว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนถังค่ะ